เมื่อก๊าซ CO2 หมดนะครับเราจะทดลองใช้อาร์กอนดูอาร์กอนก็ไปคุมพื้นที่เหมือนกันคุมไม่ให้ออกซิเจนเข้ามาในเนื้องานเพื่อให้รอยเชื่อมออกมาสวยแต่มันเหมาะสำหรับงานสแตนเลส แต่อันนี้ CO2 เหมาะสำหรับงานเหล็กนะครับก็เอาไปคุมเหมือนกันไปคุมพื้นที่แต่ CO2 เป็นก๊าซเย็นเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะใช้ได้ไหม ครับใช้ตัวนี้พันดูก่อนเพราะในนี้มันมี solenoid พอเปิดปุ๊บมันถึงจะส่งมาแต่นี้ connector ไม่มีเพื่อทดลองเฉยๆเลยทำอย่างนี้ก่อน นะครับ เปิดระบบ โอเคนะครับใช้ได้นะครับ ลองดูปรับไฟเอา ใช้ได้มันมาคุมออกซิเจน ก๊าซมันมาคุมออกซิเจนบริเวณนี้ไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยากับมัน เพื่อให้เนื้องานมาสวย อันนี้ CO2 หมดเราใช้อาร์กอน เป็นไงพอได้ไหมแต่มันจะเงาเลยล่ะ
ได้
เงาเลยไหม
ใช่
แต่ก๊าซตัวไหนมันแพงกว่ากันไม่รู้ เพราะว่าหน้าที่มันจากไปดูมันไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปในคุมในพื้นที่ไงมันพ่นมาคุมงาน ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ยังแรงไปนะน่ะไฟมันแรงนะแสดงว่ามันลุกดีไง ผมว่าไฟมันแรง แต่รอยเชื่อมสวยไหมล่ะ ใช้ได้ไหมล่ะ ใช้ได้อะ
อืมได้ได้
ใช้ได้ กดไลค์กดแชร์ช่วยสั่นกระดิ่งด้วยครับขอบคุณมากครับ